สวัสดีครับ พบกับตอง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู หนุ่มใหญ่กล้ามโต บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ช้างป่าตัวนี้เลื่องชื่อลือนาม คือพลายโยโย่นะครับ ตัวนี้จะรู้จักกันดีว่าจะเป็นช้างป่าที่มีลักษณะท่าทางที่ค่อนข้างจะหล่อดุดันจริงๆนะครับ ใครเห็นก็เป็นต้องหนีไม่ว่าคนหรือช้าง เราเจอเขาเดินอยู่บนเส้นทางนี้มาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ และตอนนี้ตกมัน คลิปก่อนๆของเราได้นำเสนอตอนที่เขาเดินหาสาว แต่สาวไม่สนใจนะครับ สาวต้องหลบหนี หนุ่มใหญ่ของเราจึงต้องเดินไปเดินมาแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงตกมัน แต่กิริยาท่าทางที่เราเจอวันนี้ไม่ได้มีท่าทางดุร้ายใดๆนะครับ ดูเขายังแกว่งหางแกว่งหูได้สบายๆ เพียงแต่ว่าพฤติกรรมที่เขาเดินไปเดินมาตามกลิ่นสาวๆนะครับ เราเคยเจอกิริยาแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ พฤติกรรมแบบนี้เห็นชัดเจนว่าหัวใจของเขาค่อนข้างจะฟุ้งซ่านนะฮะ มองหาสาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สนใจเรานะครับ เพียงแต่ว่ารถลาที่จะผ่านไปมาตอนนี้ก็ต้องหยุดไว้ก่อน เพราะช้างตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ แทบจะใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรา บางทีเขาเดินเบียดเบียดก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะฮะ เหตุผลที่ช้างตัวอื่นไม่ยอมให้รับเข้าโขง เพราะพฤติกรรมบางอย่างของเขาที่ค่อนข้างจะออกจะรุนแรงไปนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอันตรายต่อลูกเล็กเด็กแดง ช้างเชือกนี้ก็ถือว่าเอาการทีเดียวนะครับ วันนี้เราดูเขาเดินแล้วก็ยืนหล่อๆบนถนนนะครับ ดูพฤติกรรมเขาดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะ แต่ถ้าดูประวัติเขาแล้วก็ถือว่าโชคโชนนะครับ ดูวันนี้ฮะ เราพยายามจะดูครับว่าเขาจะเข้าโขงได้หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าไปที่ไหนแตกกระเจิงที่นั่นนะครับ ของที่พี่ใหญ่ตัวนี้ไปจีบอยู่ คือของแม่หางยาวนะครับ ของของน้องเมคา แต่เข้าไม่ได้นะครับ ไปทีไรของนั้นแตกกระเจิงทุกทีนะครับ เรารู้ว่าของนั้นตอนนี้พี่ตะแบกน้อยเข้าไปจองแล้วนะครับ ตะแบกน้อยก็จะเป็นช้างที่สุภาพน่ารักครับ ถ้าทำตัวน่ารักใครๆก็รักแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพี่ใหญ่ของเราจะไปไหนต่อ เขาเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหน เพราะกลิ่นช้างที่เป็นช้างตัวเมียอยู่ใกล้ๆเขานี้นะครับ เราถ่ายภาพตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้ตัดต่อนะครับ เราเล่นตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พฤติกรรมของเขาก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้แสดงกิริยาดุดันหรือก้าวร้าวนะครับ เพียงแต่ว่ารถลาก็ไม่ให้ผ่าน ถ้าผ่านไม่มั่นใจว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เพราะตัวเขาใหญ่มากนะครับ เทียบกับรถยนต์จะเห็นชัดเจนนะครับ วันนี้พี่ใหญ่ของเราก็ยังไม่ได้เจอสาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะหายตกมันก่อนหรือว่าจะเจอคู่รักก่อนไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเราจะนำเสนอในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ